อันนี้เหมือนเรือกระด้งที่เวียดนามเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเที่ยวเบาๆนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาประมาณ สามสี่ เดือน ตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะ เดี๋ยวพาทุกคน room tour ห้องกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Movenpick Siam Na JomTien Pattaya
อืม
<laughs> ยาวมาก พา room tour ห้องกันค่ะ
อืม
เปิดประตูมาปุ๊บเจอคันช่องอีกแล้ว
อืม
ชอบมาก บ้านใหญ่เต็มตัวมาก ดีงามมาก เปิดมาปุ๊บหนูจะเจอส่วนที่เป็นของ toilet ก่อนนะคะ
อ่ะ
ใหญ่มากทุกคน มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งห้องได้เลยนะ
อืม
มันมันเอาจริงๆมันก็คืออีกหนึ่งห้องเลยแหละ
อืม
ข้างนี้ของเฮียก่อน
อ่ะให้ดูแล้วกัน
เขาจะเป็นเหมือนเป็นโซน อ่อมอะไรนะเออ
เสื้อผ้า ใช่เนี่ยอันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ
ตู้ตู้เสื้อผ้าใช่ ข้างในนู้นก็เป็นประตูตู้นะคะ ก็เป็นอ่า
อ่านี่ไง
โต๊ะรีดผ้ากับเตารีดใช่
เตารีด อืม ครับ
ข้างนี้มีไดร์เป่าผม
ได้ใหญ่มากเลยซาชาอุ้ย
นี
ไหน่นี่ไง <laughs> ได้อันใหญ่มากเลย
ใช่ ส่วนข้างนี้นะคะก็จะมีเซฟนะคะ แล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะอันนี้โอเคใช่
เฮ้ยมีสองอันด้วยนะ
แล้วมี slipper ให้ด้วย
อืมนี่ช่าง
ตาชั่งที่เราไม่ชั่ง
อืมแต่ช่าง
ส่วนข้างนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ล้างมือเป็นสองอ่างเนาะ
ช่วย อืม
His and Her ค่ะ แล้วก็จะเป็น
อืม
amenity ใดๆ มีครบ มีน้ำดื่มสองก่อนนะ ตะกี้เห็นอีกตรงนู้นเนาะ
อืม
แล้วก็ชุด พวกคุมแล้วตรงนี้ห้องนี้นะคะ ก็จะมีอ่าง
โอ้
แช่
ยชมวิวด้วยนะโอ
อ่างโดนัท
้
อ่างโดนัท
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ เราลงไป
โอ้อ่างใหญ่จริง
อึ๊บ
<laughs> ระวัง
เอาดิ ใหญ่มาก สบายอ่ะเฮีย อันนี้เหมือนเรือกระด้งที่เวียดนามเลย
<laughs> ใช่เหมือนมาก
ใหญ่มากอ่ะคือใหญ่มาก
จริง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 
แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไม่มีอ่าไม่ได้เป็นจากุชี่อ่าไม่ได้เป็น
อ่าที่มันหมุนหมุนอ่ะเออเออไม่ได้เป็นจากุชินะเป็นอ่างแช่
อ่าไม่ได้เป็นอ่างน้ำวน
แต่หนูหยิบ bubble มาด้วยนะ
อ่าเหรอโอ้โห
มีความ อันนี้ว่า
เยี่ยมเลย
อันนี้ก็จะ take view ข้างนอกได้นะคะ
ครับ
จังหวะดีมากเลย ฝนตก
อืมถึงปุ๊บฝนตกเฉย
แล้วที่ชอบมากนะคะ เขาแบ่งห้องน้ำเป็นสองโซน ก็คือ เมื่อกี้มันเปิดยังไงนะ
ชักโครกดึงได้ดึงได้
<laughs> โอเค นี่ ข้างนี้จะเป็น toilet ก่อน
อืม
อ่าฮะ ส่วนข้างนี้เป็นห้อง shower ข้างนี้จะเป็น
อ่า
rain shower
อ่า
แล้วก็จะมีเว้าแบบให้นั่งได้ด้วย แล้วชอบมากที่พื้น
อืม มีแผ่นกันลื่น
ใช่ อันนี้ work มากไปข้างในต่อค่ะ
very good
ห้องอาจจะถูกแบ่งออกมาเหมือนเป็นสาม section
อืม
พอถัดจากห้องโซนห้องน้ำมาใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นโซนตรงกลางเนอะ แล้วก็จะมาเจอเตียง king size
อืม
เป้งๆ ว้า ดีงามมาก
นุ่มใช่
ความเตียงใหญ่ใจโต จะมีเคาน์เตอร์หัวเตียงให้เราวางของ
อืม
มุมนี้มีโซฟาด้วยนะคะ
ซึ่งมีโซฟาด้วยถูกอืมเดี๋ยวดู
แล้วเราจะมีปลายเตียงเราที่มีทีวีจอใหญ่มาก จอที่หนึ่ง
อืม
นี่ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ
ถึงจอ เฮ้ยแต่ตรงมุมนั้นก็สวยนะ
ใช่ใช่แล้วมันอยู่เดินไปตรงนู้นก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู
ตรงนู้นจะมี
เดี๋ยวพาไปดู
ที่ชมวิวอีกหน่อยนึง
นี่ว้าว นี่แล้วเมื่อกี้พอดีเหมียวเขาก็ชี้ให้ดูว่า เราขึ้นมาเกือบจะบนสุดแล้วนะดูข้างบนแต่จริงๆตึกเขาจะเป็นเว้าๆที่นี่มีกี่ชั้นนะสามสิบห้า
ใช่ใช่ ตะกี้เห็นเหมือนสามสิบห้าหรือสามสิบหกไม่แน่ใจ
ใช่ นี่นี่เฮ้ยจะบอกว่ามองเห็นห้องน้ำด้วย
ใช่ไหม แต่เราว่าเราต้องเปิดม่านใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไปกันต่อจ้ะมา
ก็ถัดไปอีกห้องหนึ่งอีกโซนหนึ่ง ก่อนเดินไปเราจะเจอตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์มินิบาร์
อืม
อันนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะเป็นแบบ
อือฮึ
แบบ แบบแคปซูล
อะไรเออกาแฟแคปซูล
<laughs> สตาร์ทอีกแล้ว
ใช่อือฮึ
แล้วก็เป็นซองๆนะคะ
อ่า
อืมเขาจะมีเป็นขนมอ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเสียตังค์ต่างหากนะ
อืม
แล้วก็มีข้างบนก็เสียตังค์ต่างหากอ่า
อืม
มันจะฟรีแค่กาแฟกับน้ำดื่ม
อืม อ่า
ส่วนในตู้เย็นใช่ไหมคะ นี่
อ๋อเปิดข้างนี้
นี่เขาก็จะมีเป็น น้ำอัดลม อือหือกับเครื่องดื่ม ตรงนี้เสียตังค์นะจ๊ะ
อ่า แล้วก็น้ำแร่ขวดใหญ่
ใช่ เราเดินทะลุไปห้องนู้นเนาะ นี่เขามีตรงนี้กั้นได้ด้วยนะ
มา อ่า
เผื่อแบบว่า
ใช่กลางคืน
เสียงดงเสียงดังอะไรอย่างนี้
อือหือ
ทำอะไรเสียงดัง
<laughs>
พอเดินเลยไปปุ๊บ
อ่า
เราก็จะเจอเหมือนโถงอีกหนึ่งห้องที่เป็นแบบ living room ที่อยู่ริมทะเล
อืม
นี
อ่า
่ มีทีวีอีกแล้วค่ะ โต๊ะทำงานค่ะ
อือหือ
โซฟาค่ะ
ใหญ่จริงนะเนี่ย
ใช่ เขาเขาจะเป็นห้อง
ห้องนี้ใหญ่มากอ่ะ
type แบบยาวๆใช่ไหม
ใช่โหอย่างลึก
แล้วมันก็จะแบ่งแบบเป็นสาม สาม สามโซน
เออสามโซนใช่โซนห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกแหละจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ ตรงนี้เป็นห้องรับแขก แล้วข้างหลังเฮียคือ terrace นะคะ แต่พอดีตอนนี้ฝนตก
ฝนตกหนักมาก
เดี๋ยว
ดูสิ
เดี๋ยวเราดูว่ามีภาพตอนมาหรือเปล่า เดี๋ยวแปะภาพตอนมาให้อีกทีนะคะ
อ่า ใช่แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะครับข้างนอก่
ใช่ใช
อืม โอ้ห้องนี้สุดยอดอะแล้วห้องนี้เป็นห้องหัวมุมมันก็เลย
ใช่
ได้เป็นวิวที่กว้างมากเลย
ถูก แล้วนี่นะคะถูกใจเฮียมาก
เจ๋งมาก
ก็คือตรงนี้มันจะเป็น <laughs> เหมือนโต๊ะทำงานยาวๆ
อ่าใช่
เลย ทั้งโต๊ะแล้วก็พร้อมกับวิวกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลย
อืม ใช่
ค่ะ และจาก สิบ Member นะคะ Member Accor Plus นี่เลยค่ะ เราได้เซตนี้นะคะ เป็น Complimentary ค่ะ ด้วยความไม่ชัวร์นะคะ
จัดเต็ม อืมว่าไอ้ขวดขวดเนี่ย complimentary ด้วยไหม
อืมใช่หรือไม่ หมอก็เลยต้อง call ลงไปถามว่า
<laughs>
อันนี้เป็น complimentary ใช่ไหมคะ พี่ทานได้ใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณลูกค้าทานได้นะคะ อันนี้ฟรีค่ะ ความ member ที่เป็นสถานะอันนี้นะแพลตินัม เราได้อาหารเช้าฟรีนะคะสำหรับ สอง คนแล้วก็คือ สอง วันเลย เช้าเสร็จก็มี afternoon tea ด้วยนะคะ afternoon tea ช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น เสร็จ afternoon tea มี chocolate hour ด้วยค่ะ ตอน สี่โมงเย็นถึงห้าโมง ยังไม่จบ กินช็อกโกแลตเสร็จแล้วเราไปต่อด้วย evening cocktail ค่ะห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มสามมื้อแล้วค่ะ หมูว่าอิ่มอ่ะ อยู่เนี่ยคือยาวอิ่มเลยสามมื้อ คืนแรกอะค่ะหมูว่าใช้สิทธิ์เขาเรียกอะไรนะ ห้องฟรี
อืม
เรียกห้องฟรีดีกว่าไหม
ใช
ห้องฟรี่จากการสมัครสมาชิก
จัดเป็นสมาชิกอืม
อ่าอันนี้ต้องแล้วแต่เงื่อนไขของสมาชิกนะคะ
ใช่ เขามีหลายเวลอืม
เพราะว่าอ่าเขาจะมีหลายหลายราคาหลายหลายหลายเกรดนิดนึง
อืม
ส่วนคืนที่สองหมูใช้วิธีแลก point เอา point ไปแลกแทนค่าห้อง
อืม
อืม ห้องนี้เรียกไทยว่า
อันนี้คือ Executive Suite นะ
<laughs> Executive Suite
อืม ใช่ครับ
เริ่มต้นจองมาที่เป็น Deluxe Sea View อยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นิดๆ
อืมฮึ
เบ็ดเสร็จ สองคืนนี้หมูจ่ายอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมากเลยนะคะสำหรับ member นะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ
อืม
ปั่น Night กันแล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังปั่นในจากโกเป็นแพลตินัมเนอะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเค
อืม
เดี๋ยวเราเวฟไปทาน afternoon tea กันค่ะ
ครับ
วาร์ปลงมาที่เรานะคะ เป็นพาโนรามาเลาช์นะคะ ก็จะมีเป็นขนม เป็นเค้กอืม อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ นิดหน่อย นิดหน่อย กรุบกริบกรุบกริบ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ตะกี้สั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนไปสอง ตรงนี้จะเป็นมุมเครื่องดื่มนะจ๊ะ เป็นน้ำอัดลมนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นกาแฟก็คือสั่งกับน้องเขา ไอ้อันนี้คือของโปรดมากๆนะคะ แล้วเราจะต้องโดนแน่ๆ อุ้ยมีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ สาม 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 เฮ้ย เดี๋ยวต้องโดนแน่เลยป่ะ <laughs> เราไปดูช็อกโกแลตอาวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สีแดง
โอเคได้
อ๋อได้ครับ
ฝนตก ยังไม่หยุดเลย
ได้ครับ
I don't think you remember.
อืม เช้าวันนี้นะคะ เราลงมาอยู่ที่เล้านะจ๊ะ ว้าว ติ่มซำ น่ากิน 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 อืม ผัดผัก เอ้ย ผัดไก่ แกง อืม ผัดหมี่ ข้าวผัด ข้าวสวย อืม อ๋อ มีเครื่องข้าวต้มด้วยนะคะ ว้าว ก็โอเคอยู่นะ อันนี้อะไรอ่ะ อ่ำซุป ซุป ซุป มิโซะซุป อันนี้น่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ โอ๊ตมิล แล้วก็ขนมปัง ก็โอเคอยู่นะ ในตู้เย็นจะมีโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ผลไม้ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ขนมปังค่ะ นี่ไงอยากได้แยมจิ๋วๆ
ค่ะ
อ๋อ
ไข่ต้มกับไข่ลวกหยิบตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
ไข่ลวกจะเต็มตัวสามนาทีเลยค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
เขาแบ่งเป็นสามนาที หกนาที แปดนาที โอเคค่ะ มื้อไหนอะมื้อบ่าย มื้อกลางวัน เราลงมาห้องอาหารทวิชอยู่ชั้นชั้น L
ทวิชั่นจี
อ๋อจี ไอที่อยากกินไม่ได้กินนะคะ ไม่มี เมื่อกี้สั่งเป็นพิซซ่ากับสลัดไป เดี๋ยวรอมื้อกลางวันกันค่ะ มาแล้วพิซซ่าค่ะ ก็รอไม่นานเนาะ อันนี้เราสั่งเป็นหน้าแซลมอน
อืม
แล้วก็ซีซ่าสลัด ฝนตกอีกแล้วดูท้องฟ้าสิไม่เป็นใจเลยอะ
อืม
ไปกินกันดีกว่าค่ะ
ครับ
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่
เป็นพิซซ่ากับ
สสลัด
สลัดด้วยความสมาชิกใช่ไหมคะ ก็เลยจะมีส่วนลด
อือหือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่งได้เดินออกมาจากห้องกันนะคะ เพราะว่าฝนมันตก ตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูริมสระกันนะคะ อ๋อ มันมีbackdrop ให้เด็กๆมาถ่ายรูป ก็มีสระว่ายน้ำ มีสระเด็กนะคะ แล้วก็มีสระผู้ใหญ่ ที่นี่มีlifeguard ตลอดเลย เห็นตั้งแต่ตอนมาแล้ว ที่ชุดแดงๆ คอยเฝ้าดูอยู่ น่ารักมาก อาจจะเพราะว่าเด็กๆเยอะเนาะ ก็เลยแบบว่ามีlifeguard คอยดู ตรงนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะจ๊ะ น่าจะเป็นสวนน้ำหย่อมๆ กำลังทาสีอยู่ ชิลมาก อ่ำเป็นธงสีเขียวอยู่แบบว่าเล่นน้ำได้ อืม แล้วเขาก็จะมี SUP board มีคายัก ให้ยืมด้วยนะคะ คุ้นๆว่าฟรีมั้ง
ตอนนี้มี Happy Hour โปรโมชั่นด้วยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเบียร์ค็อกเทลแล้วก็ไวน์
ไอติมไม่ได้แถมใช่ไหม
ไม่แถมครับแถมจะเป็นเครื่องดื่มอย่างเดียวครับ
มีวานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่
เอาวานิลาครีมครับ
ครับสะดวกชำระเป็นแบบไหนดีครับ
นี่ถ้าเป็น member อะค่ะ ต้องสแกน ไหม
Member Accor Plus ไม่ได้ลดครับ
นี่เรามาลองร้าน ที ห้าสิบห้ากันนะครับ จะสั่งสเต็กกันลองดีกว่า คือแบบอยากลองสเต็กที่ร้านนี้นานละ มีคนมาบิวว่ามันอร่อยมาก เดี๋ยวรู้กัน อร่อยขนาดต้องตะแคงชามกันเลยทีเดียว นี่ไงดูสิ มาแล้วจ้า สเต็กของเรา อันนี้คือ ribeye นะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ กรัม สั่งเรียง medium rare มานะ จะมีซอสมาให้ มีเกลือจิ้มเพิ่มรสชาติ
อืม
มาก
หอมมาก
นะ
ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลย อืม
เนื้อในฝัน
เอาเนื้อในฝัน
อืมอร่อยตะโกนอร่อยออกปากอร่อยอร่อยทะลุอร่อยตะโกนอร่อยตบมืออร่อย
ออกตาออกหูออกจมูก
the best คุ้มราคามาก
ใช่
อร่อยมาก
สุดยอดละสุดยอดละ
เลิศ นับเป็นร้านสเต็กอันดับหนึ่งในดวงใจในตอนนี้เลย
อืม อืม
เลย
อืม จบสำหรับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ